สวัสดีค่ะยายหวีกินแซบอร่อยนัวค่ะ มื้อนี้ยายสิพามากิน จ้ำจุค่ะ นี่จ้ำจุค่ะ อันตับก็บ่ได้หลายข้างในได้นิดนึงค่ะแจ่วเพียของผม อันก้อยขมก็มีค่ะ ผักเฮานี่ก็มีผักกะเดา สะเดาแล้วก็บักถั่วถั่วพู ผักชีหอมผักชีหอมก็จะเหี่ยวจักหน่อยว่าแม่นเฒ่าว่ามันจะคล้องเอาโลด <laughs> มาพี่น้องมากินนำกัน ข้าวก็ฮ้อนๆค่ะนี่ข้าว มามามากินนำกัน ซอยจุเนาะก่อนตับหวาน จั่งใดดี เอาผักหอมเหี่ยวนี่มาก่อนนี่ หวานดีครับพี่น้องแซ่บ เนื้อสดๆ สะเดา ขมได้ใจครับ จูแจ่วอีกก่อน มันลูกโดดพี่น้อง ถั่วพู ขมอำลำแซ่บคัก ข้าวฮ้อนๆ พี่น้องเลยยังกินข้าวขอแรงเนาะ หาข้าวหาปลามากินนำยายด้วยค่ะ ลูกโดด แจ่วเพี้ยขมคัก บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเบิ่ง ยายตัดต่อบ่เป็นหลานยายก็เฮ็ดบ่เป็นค่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องลูกหลานมึง ตับหวานค่ะ แซ่บคักพี่น้อง กินผู้เดียวก็แซ่บ <coughs> จูน้ำก่อน ถั่วพูเข้ากันค่ะ <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัย กินน้ำก่อนนะพี่น้องขมขมแห้ง ถ้าบ่ขมก็บ่แซ่บเนาะค่ะ เออเรื่องเผ็ดเรื่องขมเนื้อแตกเนื้อแตนละบัด โอ้แซ่บคัก ขมลำลำ สามสิบกีบกันนิดเดียว เผ็ดต้องกินทั้งไห้พี่น้องเอ้ย แซ่บคัก ขมดีกระเดาก็ได้ ขมอำลำ แซ่บคัก แซ่บคักพี่น้อง แจ่วขมๆ ข้าวก็ฮ้อน จุแจ่วค่ะ เอาอีกคำหนึ่งนะพี่น้อง เพื่อลูกเพื่อหลานก่อน ผักก็บ่เบิดมันหลาย แล้วข้าวเครื่องจิบ แซ่บคัก ก่อนสิจากไปยายขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆให้อยู่ดีมีแรงร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง โชคๆหมานๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายหวีกินแซบอร่อยนัวเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ